สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Mee Story กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Mee Story กลับมากับหมวดของกฎแห่งกรรมกันเหมือนเดิมแล้วนะคะ เป็นที่เรียกร้องเนาะ เรียกร้องของใครของแอดเองค่ะ โอเค วันนี้มาในเรื่องของ ถังสังฆทาน เอ๊ะ มันจะเป็นยังไง เรื่องราวมาแบบนี้ ไม่รอช้าไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกครั้งที่เห็นคนเข้ามาทำบุญในวัด ตาส่วน ชายวัย50เศษ จะแอบยิ้มกริ่มด้วยความดีใจ รู้ว่าตนเองจะมีส่วนในผลบุญเหล่านั้น นอกจากจะเก็บข้าวของที่ชาวบ้านนำมาถวายแด่พระภิกษุที่วัดแล้ว แกก็จะคัดของดีๆบางอย่าง นำไปขายให้กับป้าน้อย หญิงวัยไล่เลี่ยกันซึ่งเปิดร้านขายของชำและถังสังฆทานอยู่ตรงข้ามกับวัด ตาส่วนอาศัยความยากจน ทำตัวน่าสงสาร เข้าไปขอของกินของใช้จากเจ้าอาวาสบ่อยๆ ไม่เพียงแต่พระเท่านั้นที่ตาส่วนขอความเมตตา ชาวบ้านทั่วไปจากถิ่นไกล เข้ามาทำบุญที่วัด เมื่อเจอกับท่าทางสีหน้าของชายผู้นี้ ต่างสงสารไปตามๆกัน ใครที่รู้ไม่เท่าทัน เป็นอันต้องตกเป็นเหยื่อของชายมากเล่ห์คนนี้ตลอด ให้เงินมากบ้างน้อยบ้าง อย่างน้อยในวันหนึ่ง ตาส่วนต้องมีเงินเข้าบ้านเกิน100 บาทขึ้นไป อาชีพหลักที่ทำก็คือตบตาคนอื่น ทำเป็นเก็บของเก่าที่ชาวบ้านทิ้งตามถังขยะไปขาย ตื่นเช้าขึ้นมาจะรีบตรงดิ่งไปตามถังขยะต่างๆเพราะกลัวว่าจะถูกคนอื่นแย่ง เมื่อได้ของที่คิดว่ามากพอสมควร แกก็จะเอาไปขายให้แก่ร้านรับซื้อของเก่า แล้วนั่งมองไปที่หน้าประตูวัด รอดูว่ามีคนเข้ามาทำบุญหรือไม่ เมื่อเห็นก็จะรีบสำรวจว่าหิ้วข้าวของมามากน้อยแค่ไหน หลังจากประวิงเวลาเอาไว้สักครู่ พอเห็นผู้มีจิตศรัทธากลับลงมา แกก็จะรีบเข้าไปเดินอย่างสิ้นเรี่ยวแรง ทำตาละห้อยน่าสงสาร ไม่ต้องยกมือขอเงินให้เสียเวลา เพียงแค่ยืนมอง กลืนน้ำลายลงคอเพียงเท่านั้น นักบุญทั้งหลายก็จะให้ของกินหรือไม่ก็ให้เงินมากบ้างน้อยบ้าง เมื่อแกได้เงิน แกก็จะเอาไปเก็บไว้ที่บ้าน แล้วย้อนกลับมาที่วัดอีกครั้ง ทำทีมาขออาหารกินอีก เจ้าอาวาสหรือพระรูปอื่นๆ ไม่มีใครว่าตาแกได้ เพราะตาส่วนแกเข้าออกวัดนี้เป็นประจำ อยากกินอะไรก็เปิดหาเอา พระจะสั่งเด็กวัดแบ่งกับข้าวเอาไว้ให้ หลังจากกินอิ่ม เจ้าอาวาสจะเรียกให้ไปเอาข้าวของที่คนนำมาทำบุญ เมื่อได้ข้าวของมาแล้ว ตาส่วนแกก็จะเอาไปคัดแยกที่บ้าน และเอาไปขายให้ป้าน้อยที่รับซื้อในราคาถูกกว่าท้องตลาด ป้าน้อยก็จะเอาไปวางขายหน้าร้านขายของชำ หากว่าขายไม่ค่อยจะออกหรือของใกล้หมดอายุ แกก็จะจัดใส่ถังสังฆทาน นำไปวางขายหน้าร้าน โดยจะขายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด เมื่อมีคนถามก็จะบอกว่า ต้องการช่วยเหลือคนที่มีจิตศรัทธา ต้องการทำบุญจริงๆ แกก็จะได้บุญตามไปด้วย คำพูดของหญิงสูงวัยสร้างความซาบซึ้งใจไม่น้อย คนที่เคยมาซื้อแล้วก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำอีก โดยหารู้ไม่ว่าของที่ใส่ลงไปในถังนั้นด้อยคุณภาพ วันนี้ ตาสวนแกจับจ้องสายตามองไปที่หน้าวัด หวังแต่เพียงว่าจะมีคนมาทำบุญ รอจนเกือบเที่ยง พระที่วัดคงฉันอาหารเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าแกมีอาหารหลายอย่างตุนเอาไว้ แต่ด้วยนิสัยเห็นแก่ได้ ไม่รอช้าที่จะเข้าไปในวัดอีกตามเคย โยมส่วนมาแล้วหรือ วันนี้ไม่รู้ว่าเด็กวัดแบ่งอะไรไว้บ้าง แต่ก็มีอาหารถุงเยอะ คนเขามาใส่บาตรมากกว่าเดิม อาตมาจัดใส่ถุงไว้ให้แล้ว เก็บไปอุ่นกินตอนเย็นนะ
ขอบคุณมากครับหลวงพ่อ ที่กรุณาแก่สัตว์ผู้ยากไร้
อย่าเปรียบตัวเองเป็นสัตว์เลยนะโยมส่วน คนเราเกิดมาเป็นคนเหมือนกัน จะต่างกันก็ตรงที่จิตใจ รู้สำนึกดีชั่วและมีเงินทอง เราหมั่นทำความดีเอาไว้ แล้วจะเกิดผลเองนั่นแหละ ไม่ว่าเจ้าอาวาสจะบอกสอนอย่างไร ตาสวนก็ยังฟังหูซ้ายทะลุหูขวา เบื่อที่จะนั่งนิ่งๆ ได้แต่นึกขุ่นขวางอยู่ในใจว่าเมื่อไหร่จะพูดเสร็จเสียที จนกระทั่งเจ้าอาวาสหลับตาทำสมาธิ ตาสวนคลานออกมาอย่างเงียบเชียบ แล้วเดินเข้าไปในครัว เห็นลูกศิษย์วัดวัย10 ขวบกำลังล้างทำความสะอาดถ้วยชาม เมื่อเห็นแกได้ร้องเรียกด้วยเสียงแหลมๆ
ตาสวนรีบมากินข้าวซะ ฉันจะได้เอาจานมาล้าง
เอ้ยไอ้โก้ เอ็งเป็นเด็กไม่ต้องมาออกคำสั่งแกข้าเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวโดนดี
เอ้าตาสวนทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ ให้กินข้าวฟรีโดยไม่ต้องล้างชาม ยังจะมาว่ากันอีก แล้วนี่เห็นไหม กับข้าวตั้งหลายถุง ลุงเอาไปกินที่บ้านได้อีก ตาสบายจะตาย ไม่ต้องซื้อหากับข้าว
โก๊ะกล่าวอย่างเหลืออด หลายครั้งที่ไม่ชอบใจต่อการกระทำของตาส่วน ซึ่งมักจะแสดงตนเหนือกว่าใคร ทั้งที่เป็นแค่เพียงคนแก่ไร้สภาพ เบมือขออาหารจากวัด แต่ดูเหมือนว่าตาส่วนไม่รู้สำนึก มองเด็กน้อยด้วยสายตาเขียวเข้ม
มันจะมากเกินไปแล้วนะไอ้โก้
ไม่มากเกินไปหรอก นี่คือความจริง ถ้าไม่กิน ฉันจะได้เอาไปให้คนอื่น
เด็กชายโก๊ะไม่สนใจแต่อย่างใด ตาส่วนได้ยินดังนั้น ก็กระโดดลงไปจับจานที่วางเรียงอยู่กับพื้นขึ้นมาถือเอาไว้ แล้วยกออกมานั่งกินข้างนอกด้วยท่าทางมุมมาม โก๊ะมองด้วยความไม่ชอบใจ เพราะรู้นิสัยตาส่วนเป็นอย่างดี ว่าแกเป็นคนเห็นแก่ได้ ต่อหน้าคนอื่นทำตัวน่าสงสาร เมื่ออยู่ลับหลังจะเปลี่ยนเป็นอีกคน เข้าตำราหน้าไหว้หลังหลอก ไม่มีความจริงใจให้ใคร เรื่องที่แกเอาของทางวัดไปขาย ทุกคนต่างรู้กันหมดแต่ไม่กล้าพูด กลัวว่าจะเข้าหูเจ้าอาวาสจะทำให้ท่านไม่สบายใจ วันนี้เช่นกัน ถ้าเดาไม่ผิด ตาส่วนกินอิ่มแล้วก็คงเก็บอาหารที่อยู่ในถุงกลับไป ไม่ได้เอาไปกินแต่ขายในราคาถูกให้กับคนในระดับเดียวกัน โก๊ะตั้งใจเอาไว้ว่าจะต้องตามไปดูให้เห็นกับตา จึงไม่รอช้าที่จะรีบล้างจานอย่างรวดเร็ว เพียงไม่นานจานทั้งหมดก็ถูกคว่ำตากแดดเอาไว้ตรงนอกชาน โก๊ะทำเป็นแกล้งเอนหลังนอนพัก ตาส่วนกินข้าวอิ่มแล้วก็วางจานชามเอาไว้ไม่เก็บล้างแต่อย่างใด แล้วก็รีบหิ้วถุงกับข้าวเดินลงไปจากศาลาวัดโดยเร็ว โก๊ะซึ่งเตรียมตัวมองดูอยู่แล้ว ก็แอบหลีตามองตามด้วยความไม่ชอบใจ แล้วก็พูดในใจว่า
แกหรือเปล่า ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำตัวให้เด็กมันด่าอยู่ได้ คอยดูเถอะ ชีวิตจะไม่มีความสุข เราตามแกไปก่อนดีกว่า ดูสิจะยังไงต่อไป
โก๊ะไม่รอช้า กระโดดลงจากศาลาเดินสะกดรอยตามตาส่วนไปโดยไม่ให้รู้ตัว เพียงไม่นานก็เห็นร่างของผู้ชายสูงวัยเลี้ยวเข้าบ้าน โก๊ะอดทนรอด้วยใจจดใจจ่อ จนกระทั่งเห็นแกเดินออกมา ถือถุงกับข้าวติดมือออกมาด้วย เดินกระย่องกระแย่งไปที่ร้านป้าน้อย ในเวลานั้นคนเริ่มเข้ามาซื้อของสดไปประกอบอาหารในตอนเย็นกันแล้ว ป้าน้อยเดินออกมาส่งยิ้มให้ผู้ร่วมค้าขาย แกมองไปที่ถุงกับข้าว คิ้วบางหลอมแหลมและไร้ระเบียบ ขมวดเข้าหากันด้วยความสงสัย
ตาส่วน วันนี้ไม่ได้เอาของที่คนทำบุญเอามาขายให้ข้าหรือไง
โอ้ย ตั้งแต่เช้าจนบัดนี้ยังไม่มีใครมาเลย คนใจบาปไม่รู้จักเข้าวัดทำบุญ ข้าเลยอดไปด้วยเลย เจ็บใจจริงๆ
เอาแล้วที่แกถือมาด้วยนั่นอะไรเล่า
อ๋อ ลืมไป กับข้าวเจ้าอาวาสให้มา บอกว่าตอนเช้ามีคนมาใส่บาตรเยอะของเหลือ ก็เลยแบ่งมาให้ข้ากิน ยายน้อยแกก็รู้นี่ ว่าข้าอยู่ตัวคนเดียวจะกินสักเท่าไหร่ ก็เลยเอามาขายให้กับคนที่อยากกินของอร่อยราคาถูก
ตาส่วนชูถุงอาหารสำเร็จให้ป้าน้อยดู หญิงมากเล่ห์หรี่ตาลงอย่างครุ่นคิด ในที่สุดก็ดีดนิ้วดังเป๊าะ นึกถึงผลกำไรที่จะได้รับรู้ว่า ถ้านำมาขายเอง อย่างน้อยก็ได้ถุงละ3 บาท 10 ถุงก็มีเงินเข้ากระเป๋าและ30 บาท ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไร แค่ซื้อในราคาถูกและขายต่ำกว่าราคาต้นทุนเพียงเท่านี้ก็มีเงินเพิ่มขึ้นเยอะ คนค้าขายย่อมคิดแต่ผลประโยชน์ทั้งสิ้น
ตาส่วน แกไม่ต้องเอากับข้าวไปเร่ขายที่อื่นหรอก ขายให้ข้านี่แหละ แกได้มาฟรีๆ เอาแค่ถุงละ5 บาทพอ ส่วนข้าจะขาย8 บาท ต่ำกว่าราคาที่เขาตักขายเกือบ10 บาทเลยนะเว้ย ใครๆก็ซื้อของถูก แถมอร่อยอีกต่างหาก
เอาสิ ข้าขายให้แก10 ถุง 50
งั้นมารับเงินเลย เออ เรานี่เป็นคู่ค้าที่เข้ากันดี ทำให้เงินทองไหลมาเทมา ถ้าเอ็งได้กับข้าวมาจากวัดอีกแล้วก็อย่าลืมเอามาขายให้ข้านะ
เออ ข้าไม่ลืมหรอกยายน้อย
สองเฒ่าสารพัดพิษส่งเสียงให้กันอย่างมีความสุข เพียงไม่นานกับข้าวถุงราคาถูกที่ซื้อมาจากตาส่วนก็ขายหมดเกลี้ยง ป้าน้อยนั่งหัวเราะชอบใจ
วันนี้ได้เงินเพิ่มกว่าเดิมถึง30 บาท ถ้าได้อย่างนี้ทุกวันอีกไม่นานก็มีเงินก้อนโต
โกะผู้ซึ่งแอบดูอยู่ห่างๆได้รู้เห็นถึงความไม่เข้าท่าของตาส่วน โกะอดทนรอไม่ได้อีกต่อไป จึงได้นำเรื่องดังกล่าวไปเล่าให้เจ้าอาวาสฟัง เจ้าอาวาสทั้งนั่งฟังสีหน้าเรียบนิ่งไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกมาทั้งสิ้น
หลวงพ่อครับ เรื่องที่ผมเล่าให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อว่าอย่างไรบ้าง
โกะ หลวงพ่อจะว่ายังไงได้ล่ะ เป็นสิทธิ์ของเขา ในเมื่อเราให้เขาแล้ว เขาจะเอาไปทำอะไรก็ได้
แต่หลวงพ่อ เราให้เขากินอย่างเดียว แต่ตาส่วนเอาไปขายเอาเงินเข้ากระเป๋า และยังทำตัวเป็นคนอดอยากน่าสงสารอีกนะครับ
เด็กวัดตัวแค่นี้ยังรู้จักมีความคิด หลวงพ่อได้แต่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ และเศร้าต่อการกระทำของตาส่วน แต่ไม่ได้พูดอะไร เพราะให้ไปแล้ว ท่านเป็นผู้ละแล้วซึ่งกิเลสและตัณหา อยู่เพื่อช่วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเผยแผ่ศาสนา จึงไม่รู้สึกรู้สาแต่อย่างใด เรื่องของเขาละโกะ ใครทำอะไรก็จะได้สิ่งนั้นกลับคืนมา หากว่าเขาไม่โลภเห็นแก่ได้ของผู้อื่น คงไม่มีเรื่องใดๆ ในทางตรงกันข้าม หากว่าเขาตั้งหน้าตั้งตาที่จะกอบโกยสิ่งของต่างๆ เพื่อให้ตัวเองได้รับความสุขแล้วก็ ถือว่าเป็นบาปที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงสิ่งที่กระทำลงไปได้เลย
หลวงพ่อ คอยดูก็แล้วกันตาส่วนคงไม่มีชีวิตที่เป็นปกติหรอกครับ ผมรู้ดี เพราะแกเป็นคนประเภทเห็นแก่ได้ เข้ามาในวัดเพื่อจะเอาเพียงอย่างเดียว คนที่พูดว่าตัวเองไม่มีก็ต้องไม่มีไปตลอด ผมเชื่ออย่างนั้นครับ
เรานี่สำคัญ ตัวเล็กแค่นี้ แต่เข้าใจพูดเหลือเกิน ข้าชอบนิสัยเอ็งจริงๆ เจ้าโกะเอ้ย เด็กวัดตัวจิ๋วก้มลงกราบเจ้าอาวาสพร้อมกับรอยยิ้มที่เปี่ยมความสุข คิดว่าต่อไปนี้จะจับดูตาส่วนว่ามีพฤติกรรมอย่างไร ของทางวัดที่ให้แกไป เอาไปใช้หรือขาย เพราะในแต่ละครั้งที่เข้ามาเจ้าอาวาสให้ไปหอบแทบไม่หมด สายๆของวันรุ่งขึ้น มีคนมาทำบุญทำสังฆทานกับเจ้าอาวาสหลายราย โกะหันไปมองที่บ้านตาส่วน จริงดังคาด ชายผู้น่ารังเกียจกำลังรอโอกาสที่จะเข้ามาเมื่อคนที่มาทำบุญกลับลงไป ตาส่วนรีบวิ่งเข้ามาในวัดด้วยท่าทางอ่อนล้าแล้วหยุดมองทำตาเศร้าๆ อุ๊ย คุณพี่ดูสิคะ คนแก่คนนี้น่าสงสาร ท่าทางคงจะหิวข้าว ลุงลุง ไม่สบายหรือเปล่าคะ หน้าตาซีดเซียวจังเลย
ครับ ผมไม่ค่อยสบาย ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ว่าจะไปขอแบ่งกับข้าวจากหลวงพ่อสักถุงสองถุงก็ยังดีครับ
โธ่ไม่ต้องหรอกจ้ะลุง วันนี้ฉันมาทำบุญ เจอลุงก็ดีจ้ะ อ่ะแล้วนี่จะเงินจ้ะลุง100 บาท ลุงเก็บเอาไว้ซื้อกับข้าวหรือซื้อยาลดไข้กินนะจ๊ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ คุณช่างเป็นผู้หญิงที่ใจดีอะไรอย่างนี้ สวยแล้วยังมีจิตใจที่งดงาม ขอให้เจริญเจริญนะครับ
ตาส่วนยกมือไหว้ท่วมหัว กล่าวสรรเสริญเยินยอผู้หญิงที่มีจิตใจดีงาม เธอได้แต่ยิ้มอย่างมีความสุขแล้วขึ้นรถที่สามี ขับเพียงไม่นานก็จากไป ตาส่วนวิ่งกลับไปที่บ้านนั่งรอเหยื่อรายต่อไป ซึ่งก็ใช้มารยาเช่นเดิม ทำตัวให้น่าสงสาร เรียกร้องความสนใจ แม้ว่าได้เงินมาไม่มากนัก แต่ก็นำไปเก็บรวบรวมเอาไว้ก็ได้มากโขอยู่ เมื่อผู้ที่มาทำบุญกลับไปจนหมดแล้ว ตาส่วนเดินกระย่องกระแย่งเข้ามากราบเจ้าอาวาส ท่านมองด้วยสายตานิ่งๆ รู้ถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของตาส่วนเป็นอย่างดี ท่านได้จัดเตรียมของกินของใช้ใส่ถุงเอาไว้ให้ตามเคย มาได้เวลาพอดีเลยนะตาส่วน นับว่าเป็นครั้งแรกที่เจ้าอาวาสพูดอย่างรู้ทัน ตาส่วนสะดุ้งได้แต่ยิ้มแย่ๆ ก้มกราบอีกครั้งเมื่อท่านส่งถุงของให้
ขอรับ กระผมกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาคนยาก
เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ ไม่ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรก็ช่าง กับข้าวก็มีนะ อาตมาบอกให้เจ้าโก้จัดเตรียมใส่ถุงเอาไว้ให้แล้ว
ขอรับหลวงพ่อ หากว่าไอ้ส่วนคนนี้ไม่มีหลวงพ่อคอยดูแลคงจะแย่
ตาส่วนพูดพลางทำท่าน้ำหูน้ำตาเล็ด หลวงพ่อมองด้วยใบหน้านิ่งๆครู่เดียว ตาส่วนหอบข้าวหอบของพรุงพรังกลับบ้าน โก๊ะแอบตามไปดูอย่างเช่นเคย เห็นแกเข้าบ้านแบ่งของกินเอาไว้แล้วออกมา เดินตรงดิ่งมาที่ร้านป้าน้อย ส่งเสียงพูดคุยกันชั่วครู่ เสียงหัวเราะชอบใจดังขึ้น โก๊ะมองด้วยความรังเกียจ เมื่อป้าน้อยเอาของทั้งหมดไปจัดใส่กระจาดวางขาย และเอาของเก่าๆบรรจุลงในถังสังฆทาน ติดราคาถูกกว่าท้องตลาด โดยเอาของใกล้หมดอายุใส่ลงไปข้างล่างสุด ขณะนั้นมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาซื้อแล้วหิ้วขึ้นรถไปอย่างรวดเร็ว โก๊ะได้แต่สังเวชใจ คนซื้อไม่รู้หรอกว่าได้ของไม่ดีไป ส่วนผู้รับคือพระในวัดต่างๆ ได้ของเก่าๆ บางอย่างไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่ได้ บาปตกไปอยู่กับป้าน้อยคนเห็นแก่ได้ คืนนั้นราวๆ 4 ทุ่มกว่า โก๊ะและเด็กๆวัด ต่างสะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงตาสวนแกร้องโอดโอย เคาะกุฏิร้องเรียกเจ้าอาวาสและพระลูกวัด เสียงสั่นๆ ราวกับว่าจะขาดใจตายเสียให้ได้
หลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยผมด้วยครับ ผมใจจะขาดอยู่แล้ว โอ้ย โอ้ย
เจ้าอาวาสและพระทุกรูปเปิดประตูออกมาตามด้วยเด็กวัด หนึ่งในนั้นมีโก๊ะรวมอยู่ด้วย มีอะไรหรือโยม ท่าทางราวกับมีทุกข์เหลือเกิน
ผมท้องเสีย ปวดท้องมากอย่างกับว่ามีคนมาบิดลำไส้ยังไงอย่างนั้นแหละครับ มันจะขาดอยู่แล้วครับหลวงพ่อช่วยพาผมไปหาหมอด้วย นึกว่าเมตตาต่อสัตว์ด้วยเถิด
เสียงนั้นยังคงร่ำร้องคร่ำครวญ ใบหน้าบิดเบี้ยว เจ้าอาวาสสั่งให้มัคนายกเอารถออก พาตาส่วนไปโรงพยาบาล โก๊ะตามไปดู โดยตาส่วนเป็นคนให้ถือเงินค่ารักษาพยาบาล จากคนที่ขี้เหนียว บัดนี้ไม่แยแสต่อจำนวนเงินแล้ว ขอเพียงแค่ให้หายก็พอ หมอได้บอกว่าอาการปวดท้องของตาส่วนเกิดจากอาหารเป็นพิษ กินของไม่ดีเข้าไป ตาส่วนยกมือไหว้ท่วมหัวพูดด้วยเสียงสั่นเครือ
ก่อนนอนข้ากินบะหมี่ซองเข้าไปลืมดูวันหมดอายุ ทำให้ปวดท้องจนไส้เกือบขาด คงเป็นบาปกรรมที่ข้าเอาของที่หลวงพ่อให้เอาไปขาย แทนที่จะเก็บไว้กินไว้ใช้ กรรมมันสนองข้าเต็มๆไอ้โกะเอ้ย ต่อจากนี้ไปข้าจะไม่ทำอีกแล้ว
ถ้าตาส่วนคิดได้อย่างนี้ก็ดีแล้วล่ะ กรรมใครใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง
ข้าหวั่นใจยังมีอีกคนที่ทำกรรมร่วมกับข้า คนคนนี้คงจะหนัก แม้เขาบอกว่าสิ่งที่ทำนั้นได้บุญ
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใคร ได้แต่ภาวนาให้ป้าน้อยล้มเลิกการกระทำไม่ดีนั้นเสีย แต่ดูเหมือนว่าแกไม่อาจจะละทิ้งผลกำไรบาปไปได้ ยังคงเอาของเก่ามาจัดใส่ถังสังฆทานขายเหมือนเดิม ตาส่วนพยายามเข้าไปบอกถึงบาปบุญที่ได้รับ แต่แกกลับเมินเฉย วันหนึ่ง ขณะหิ้วถังสังฆทานที่จัดเรียบร้อยแล้วเอาไปวางไว้หน้าร้าน จู่ๆป้าน้อยแกก็ปวดเข่าจี๊ดขึ้นมาจนทนไม่ไหว แล้วล้มลงไปนอนกับพื้น ถังสังฆทานตกลงแล้วแตกข้าวของกระเด็นกระดอนออกมา ข้าวสารถุงเล็กๆหกกระจายเกลื่อนพื้น หม้อตัวเล็กๆไต่ออกมาตอมเนื้อตัวป้าน้อย ป้าน้อยแกร้องขอความช่วยเหลือเสียงโหยหวน
ป้าน้อยคงจะเป็นหนัก เพราะปวดเข่ามาก เห็นบวมแดงจนน่ากลัว
ลูกค้าที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น โก๊ะกับตาสวนมองหน้ากัน มีความรู้สึกว่า ป้าน้อยได้รับผลกรรมที่กระทำเข้าให้แล้ว
คุณหมอว่ายังไงบ้าง
ต้องผ่าตัดด่วน แกเป็นโรคเข่าเสื่อมแต่ไม่หายขาด เห็นหมอบอกว่าถ้าจะให้ดีจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนเข่าเทียมเสียเงินแสนกว่าบาท แต่ก็ต้องรอคิวไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ ตอนนี้ก็แค่ผ่าตัดเพื่อให้อาการทุเลาลง
บาปกรรมตามสนองป้าน้อยแล้วล่ะ ไอ้โกะเอ้ย นี่แหละผลของการเห็นแก่ได้ คิดว่าขายของราคาถูกแล้วได้บุญ แต่มันไม่ใช่ มันบาปชัดๆ ข้าไม่น่าส่งเสริมให้คนทำบาปเลย
น้ำเสียงตาส่วนดูเศร้าๆ น้ำตาคลอ โก๊ะมองด้วยความสงสาร ได้แต่พูดปลอบใจไม่ให้คิดมาก เพราะรู้ว่าตาส่วนได้สำนึกต่อบาปกรรมที่กระทำไปแล้ว
ตาส่วนอย่าคิดมากเลยนะ ตาส่วนสำนึกบาปได้แล้ว และไม่ทำอย่างนั้นอีก ถือว่ารอดพ้นจากความชั่ว
แต่มันก็ยังเป็นบาปติดกลางใจข้าไปตลอดว่าไอ้โกะ ต่อจากนี้ไปข้าจะทำตนเป็นคนดี ไม่ข้องแวะกับความชั่วอีกแล้ว
โกะได้แต่ยิ้มยิ้ม หันไปมองที่วัด เสียงระฆังดังเงงงาง ขณะเดียวกันร่างตาสวนก้มๆเงยๆกวาดลานวัดอย่างขมักเขม้น เด็กน้อยยิ้มอย่างมีความสุข ค่ะ กฎแห่งกรรมเรื่องถังสังฆทานก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากกรรมของตาสวนและป้าน้อยได้ทำ ก็บ่งบอกว่าแสดงให้เห็นถึงความโลภนะคะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ซึ่งทำให้คนเราเนี่ยไม่พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ แล้วก็ไปคิดหาวิธีที่มันไม่ถูกต้อง ซึ่งผลมันก็จะส่งผลเดือดร้อนให้คนอื่นต่อได้อีก จากที่ตาสวนกับป้าน้อยทำนะคะ ก็คือเหมือนอย่างอันแรกที่เอาถุงกับข้าว จากที่วัดที่คนมาทำบุญไปขายต่อ ก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารที่พระท่านเอาไว้ให้กิน แต่กลับเอาไปขายต่อในราคาถูก ไปตัดกำลังคนอื่นเขา ตัดหน้าเขา ขายตัดราคาเขา ก็ทำให้เขาเดือดร้อน บางทีอาหารนั้นมันก็ผ่านระยะเวลามาประมาณนึงแล้ว มันก็อาจจะเกิดการบูดการเสียก่อนเวลาได้ ก็จะเป็นภัยร้ายต่อคนที่ซื้อไปอีก ส่วนถังสังฆทาน เอาของที่เก่าใกล้จะหมดอายุ ของมันไม่ได้คุณภาพ เอาไปทำบุญ มันก็ไม่น่าจะดีนะคะ เพราะว่าพระที่ท่านรับไป และถ้าท่านนำไปใช้แล้วเกิดเป็นผลร้ายต่อท่าน ก็จะกลายเป็นบาปกับคนให้อีก ซึ่งคนให้ เราก็ต้องพิจารณาให้ดีนะคะ ในสมัยนี้เราก็วางใจใครได้ลำบากนิดนึงนะคะ จากเหตุการณ์วันนี้บางทีเวลาเราไปซื้อของเนี่ย เราก็ต้องพิจารณาก่อนว่า เอ๊ะ ของในนั้นเนี่ย มันโอเคไหม มันใหม่หรือเปล่า หรือมันเป็นของที่เก็บไว้นานแล้ว เดี๋ยวนี้แอดน่ะจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาไปเลือกของทำสังฆทานใช่ไหมคะ ก็จะไปแวะพวกโลตัสหรือบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลือกเอาเลยค่ะว่า เอ้ยเรา พระท่านต้องใช้อะไรมั่ง เราก็หยิบเลือกเลย แชมพูยาสระผมสบู่อาหารแห้ง คือเลือกเราเลือกไปเองเลย แล้วก็ไปจัดถังสังฆทานเอง ไม่ได้ซื้อแบบสำเร็จ เราก็จะได้ของที่สดใหม่ แล้วก็มีประโยชน์ตามที่เราตั้งใจไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ก็วันนี้เราก็ได้รับฟัง เรื่องของ ตาส่วนป้าน้อยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใครที่มีเรื่องเล่ากฎแห่งกรรม ที่ จะนำมาแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ก็สามารถแชร์กันได้ที่ Page Mee Story นะคะ ที่ทิ้งลิงก์ ไว้ที่คำอธิบาย ส่วนวันนี้ Mee Story ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ